สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้
วันนี้
เราก็จะมาเปิดถุงที่เราซื้อจากร้านไดโซะกัน โอเค เริ่มชิ้นแรกเลยนะคะ ชิ้นแรกนี่ก็เฌอแตมเป็นคนเลือก มงกุฎเจ้าหญิงพร้อมกับตุ้มหูค่ะ เป็นไงชอบไหมลูก
ก็
ไหนยืน อ่ะเดี๋ยวแม่ใส่ให้
ตอน
ไว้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 
ตอน
ไว้ไว้
ตอน
อ่ะใส่เลยค่ะ
มากด
มงกุฎ มีตุ้มหูมาสองอันนะคะ สีชมพู ตอนที่ไปดูก็อันเนี้ยตรงนี้จะมีมีรูปดอกไม้กับรูปหัวใจนี่เฌอแตมเขาเลือกรูปดอกไม้มา แม่ใส่ให้สวยๆชุบโอ้โห ไหนดูที่ใส่ได้เปล่า อื้อหือเดี๋ยวค่ะลูกใส่ตุ้มหูก่อน เป็นต้มเป็นตุ้มหูแบบหนีบนะคะ อุ้ย สงสัยจะหนีบไม่ค่อยอยู่ เดี๋ยวลูก ไหนดูสิ อืม ตุ้มหูหนีบอยู่ข้างเดียวค่ะ ข้างนี้หนีบไม่ค่อยดี เอามงกุฎเอามงกุฎก็โอเค อ่ะสวยไหนส่องกระจกหน่อย สวยไหม อ่ะ อันนี้ก็ไม่ค่อยโอเคนะคะ น่าเสียดายตัวนี้ เดี๋ยวไปหาวิธีแก้ไม่รู้จะแก้ได้หรือเปล่า อ่ะ เออ อันที่สอง อันนี้เป็นดินสอสี ครั้งที่แล้วเรามีสีเทียนให้ดูที่เป็นแบบว่าหมุนๆออกมาใช่ไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปทำให้มันแน่นๆให้ลูก เก็บก่อน อ่า สีครั้งนี้เป็นสีไม้ค่ะ สีไม้ เป็นแบบไม่ต้องเหลาเหมือนกัน แล้วก็ มาเป็นแท่งพลาสติกเหมือนกัน แต่นี้จะเป็นแบบกด จึ๊บ นี่ กดก็จะมีสีออกมา จึ๊บ เหมือนดินสอกด อ่ะ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวเรามาลองสีนะคะ ว่าชัดหรือเปล่า อืม
อาจารย์
ชัดดาว ดูสิ
ไม่ใช่แค่
ใช่ สีก็โอเคนะคะ ไม่ต้องกดมาก ชัด
จะไปฟัง
อ่ะเฌอแตม ลองดูสีชมพูสิ
โอ้
เฌอแตมระบายตรงที่มี อืม สีก็ใช้ได้ค่ะ อืม สะดวกดีด้วยนะคะ อืม โอเคไหมลูกชอบไหมคะ อ่ะสีเขียว อืม
ให้เจ็บเป็น
เดี๋ยวดูซิมีกี่สีเฌอแตมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสีค่ะทั้งหมด
อันนี้
สิบสี
เจ็บ
อืมอ่ะเฌอแตมไปนั่ง
จะไปใช้
อ่ะระบายไปลูก
จะไปใช้อันนี้
อันนี้สีอะไรคะ
นั่นก็ไม่เสียก็
ชิ้นที่สาม
ไม่เสียง
ค่ะชิ้นที่สามเป็นกล่อง
กด ไม่เสียง
กล่องใส่ยาค่ะทีนี้ เอามาที่ซื้อมาเนี่ยจะเอามาให้เฌอแตมเล่นเล่นกับลูกปัดเป็นการฝึก ฝึกแยกสีด้วยค่ะแล้วก็ ใช้ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กเปิดแต่ละช่อง
ยัง
แล้วก็แยกลูกปัดตามสี ก็อย่างนี้นะคะ นี่เราก็มีลูกปัดสีตามตามตลับยาเลยแล้วก็ ให้เฌอแตมเฌอแตมเล่นไหมลูกอันนี้แตมแตมเขาเลิกเคยลองเล่นแล้วนะคะชอบเปิดแล้วก็ใส่ทีละช่องเนี้ยค่ะ ทีละช่อง อ่าสีพิงค์นี่ก็จะได้ให้เรียนรู้เรื่องสีด้วยให้แยกความแตกต่างแล้วก็ฝึกเปิดปิดทักษะในการใช้นิ้วมือเล็กๆเปิดปิดช่องพวกนี้นะคะก็ดีค่ะอันนี้ แต่ว่าเวลาเล่นลูกปัดลูกเล็กๆอย่างนี้ก็ต้องมีผู้ใหญ่ดูด้วยนะคะเพราะว่าต้องระวังไม่ให้เอาเข้าปากเข้าจมูกเข้าหู เดี๋ยวจะอันตรายนะคะ ต่อไป ต่อไปเป็นอันนี้เขาเขียนว่ายางรัดซิลิโคนอเนกประสงค์คือในรูปเนี่ยเขาก็มีรัดกล่องทัพเปอร์แวร์แล้วก็รัดถุงขนมที่เรากินไม่หมดเดี๋ยวเรามาลองใช้กัน
เอ็มให้มอง
กินไม่หมดในลูกขนมที่เรากินไม่หมดนะคะ อืม มีสีชมพูกับสีฟ้าเป็นลายดอกไม้น่ารักจังเลยเนาะ อืม
ไม่ได้
เป็นยางรัดกล่องค่ะลูก
ไม่ใช่
แล้วเป็นอะไรอะคะ
หนม
ขนม อย่างกล่องแซนด์วิชเนี่ยนะคะ
หนมแมว
อ่า
หนมแมว
กล่องแซนด์วิชนี่นะคะ เวลาใส่กระเป๋าไปไหนก็ถ้ามันหลวมๆเดี๋ยวเราลองดู จริงๆอะรัดอย่างนี้ก็ได้แล้วนะ
อืม อ๋อ
อืม จริงๆรัดแบบนี้ก็ได้แล้วนะคะก็โอเคแต่ในแบบในรูปเขามีรัดแบบนี้ เดี๋ยวลองทำกัน
อืม
ดูซิแม่จะมัดได้ไหม อืม อืม ยืดมากเลยค่ะ <laughs> ยืดดีมากเลย นี่ มัดสี่มุมอันนี้แน่นแน่นอน ยืดได้เก่งมากเลยอะค่ะ จากอันเท่านี้
เหนียว
เหนียว เดี๋ยวไปล้างมือลูก เดี๋ยวเรามาลองมัดถุงขนมมั่งเฌอแตมแม่ขอยืมถุงขนมกันแป๊บนึง ไงเฌอแตมกินไม่หมดใช่ไหม เราต้องม้วนลงไปก่อน ต้องมัด เอาแทรกเข้ามาทีละมุมในนี้เลยค่ะ แป๊บนึงค่ะลูก แม่แม่ขอยืมเดี๋ยวแม่เอาให้
แต่
แป๊บเดียว ลองดู เราลองดูมัดแบบนี้เป็นยังไงเนาะ แป๊บเดียวเดี๋ยวแม่คืนนะ แป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวแม่
ไม่ได้ ติดก็ที่
อ่า นี่ก็มัดได้ดีเลยนี่ไง เรียบร้อย แป๊บเดียว เดี๋ยวแม่แกะให้ เนี่ยค่ะ โอเคเลยค่ะ ใช้เวลาแพ็คข้าวของของ ของลูก ของตัวเล็ก <laughs> พกพาไปไหนมาไหน อ่ะแม่แกะให้ แม่แกะให้ อ่ะขอบคุณค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ อันสุดท้ายแล้ว อันสุดท้ายแล้ว อันนี้ก็เฌอแตมเป็นคนเลือกมาเหมือนกัน นี่เฌอแตมนี่ทำอะไรคะ
เออ
อ่า เป็นที่ทำไอติมค่ะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูด้วย แกะมาดูกันก่อน
บักบัง
ค่ะลูก ปึ๊บปึ๊บ
บัก
ทำไอติมนะ เดี๋ยววันนี้เราทำไอติมกันนะ เห็นไหมคะ มีสี่อัน อ่า อืม อืม เก็บอันนี้ก่อนนะ
หาย
นี่ค่ะอยู่นี่ นี่ เดี๋ยวเราจะทำไอติม น้ำแดงกับน้ำเขียวกัน อันเนี้ยเขาจะมีตรงนี้ อันนี้ดูดีนะคะ
มังกร
เขาจะมีตรงนี้เป็นหลอด
มังกร
หลอดด้วย คือเวลาเด็กกินไอติมไปแล้วมันเริ่มละลาย
มังกร
ค่ะลูก กินไอติมไปแล้วละลายเนี่ยก็ดูดตรงนี้ปุ๊บดูดตรงนี้กินน้ำหวานที่ละลายลงมาได้
มังกร ร้อน
เดี๋ยวลองทำกันดูว่ามัน work ไหม หมดแล้ว หมดแล้วค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมีคลิปทำไอติมให้ดูด้วยนะคะ
บะ
ค่ะ อาใส่มงกุฎสวัสดีค่ะ เราจะโอนก่อนลูก อ่า บ๊ายบายก่อนเร็ว หมดแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวจะไปเอามารีวิวให้ดูเพิ่มอีก ก็อย่าลืม subscribe channel เราด้วยนะคะ แม่แตม ดี ไอ วาย ค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ที่เราจะเอามาอัปเดตกันนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เฌอแตม บ๊ายบาย